สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 296 แล้วครับผมมีพาบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ องค์ละ 200 บาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อลองเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN2533 นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่ 1 เลย จะเป็นพระกิ่ง <coughs> ขออภัยนะพี่นะ จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมรายการที่ 1 พอดีช่วงนี้โอ้โหอากาศเปลี่ยนแปลงหนาวเหลือเกินนะพี่นะหนาวเหลือเกินเลยครับผมนี่ จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับผมรายการที่ 1นะครับผมนี่ครับผม <coughs> นี่ครับกิ่งดังนะพี่นะองค์นี้รายการที่ 1นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่ 1ต่อไปเป็นรายการที่ 2องค์นี้เหมือนพวกพระไพรีพินาศเลยนะแต่ไม่ใช่อ่ะเป็นออกวัดสารคืนกรุงกทมเนี่ยครับผมเนี่ย ผมเห็นเล็กๆนะอะไร หลวงพ่อวิชิตมารเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ย แต่เหมือนเป็นพิมพ์ทรงเหมือนพระไพรีพินาศเลยนะครับผมเนี่ยออกวัดสารคืนกทมนะครับนี่ นะครับ เนี่ย นะครับออกวัดสารคืนนะเป็นเหรียญเล็กครับผมแล้วแรกผมนึกว่าเป็นพระไพรีพินาศนะไม่ใช่ครับผม <coughs> นะครับ เนี่ยเหรียญเก่าดีเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ เนี่ย200 บาทครับผมรายการที่ 2นะ ต่อไปเป็นปิดตาเนี้ยปิดตาผมไม่ทราบที่อ่ะเนี่ยเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับรายการที่ 3นะครับผมนี่ นะครับ นี่ นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่ 3นี่นะครับนี่ครับองค์นี้รายการที่ 3ครับผมนี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่ 3ต่อไปเป็นเหรียญเม็ดแตงครับผมองค์นี้เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อท่านคล้ายนี่ครับ รายการที่ 4เป็นเหรียญเม็ดแตงพ่อท่านคล้ายนะครับผม นี่ครับ นี่วัดสวนขันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่องค์นี้รายการที่4ครับผมนี่200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่5รายการที่5ก็จะเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่รายการที่5นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ครับผมนี่นะครับ นี่ รายการที่5ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่6รายการที่6ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูปี2520นะครับ รายการที่6นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนู นะครับ นี่ รายการที่6ครับผม นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผมนี่จะเป็นคล้ายๆสมเด็จขาโต๊ะแบบนี้นะแล้วเขาเขียนว่าวัดอะไรไม่รู้นะ เนี่ย วัดอะไรไม่รู้นะอันนี้ผมได้มาเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยครับ มาองค์นี้รายการที่7นะครับผม เนี่ยเป็นสมเด็จแบบนี้นะ นะครับ นะครับ นี่นะครับ เนี่ยวัดอะไร <laughs> พี่ได้รู้ที่นะพี่นะอันนี้ผมไม่รู้ที่เลยครับเห็นเก่าๆดีนะ เนี่ย นี่นะครับ นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนไหมนะครับวัดบ้านแพนเสนาอยุธยานะ นะครับองค์นี้รายการที่8นะครับผม เนี่ยน่าจะเป็นโอ้นี่ไงนี่แต่ตอกไว้อยู่คำว่าพูนนะหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนครับผม นี่ครับ นี่หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนเสนา อยุธยาครับผมรายการที่8ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่9รายการที่9เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวแต่จะเป็นปีพ.ศ. 2556นะครับ นี่ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียว นี่นะครับ นี่เป็นปี2556นะ นี่วัดหลงบนครับผม นี่นะครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่10นี่นะครับองค์นี้รายการที่10นะ นี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้รายการที่10นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11องค์นี้จะเป็นพระกุวัดนกอ่างทองนะพิมพ์ห้าเหลี่ยม องค์นี้ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเนี่ยเป็นพระกุวัดนกนะครับ นี่ พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะ นานๆเจอเลยครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่พระกุวัดนก อ่างทองนะพี่นะนี่ แล้วดูเจ้าของเขาเลี่ยมไว้ด้วยดิเนี่ย เลี่ยมไว้อย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับนานๆเจอทีเลยครับผม200 บาทรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อกบครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อกบเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกบนะพี่นะนี่ รายการที่12ครับผม นี่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นทางอะไรนะทางนครสวรรค์ใช่ไหมผมก็จำไม่ได้นะเป็นเหรียญแบบว่าเก่ามากอะ่ะเนี่ย ดูเขาเลี่ยมไว้ดิเนี่ย เลี่ยมไว้เก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมรายการที่13รุ่นเพื่อชีวิตนะพี่นะนี่ปี2539นี่ ดูดิ ไม่ค่อยได้เจอนะครับเหรียญแบบนี้นี่ รุ่นเพื่อชีวิตนะครับนี่รายการที่13นะครับผม นี่ครับ ปี2539นี่200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับหลัง จะเป็นพวก จะเป็นอะไรเขาเรียก เก้าราชการนะครับผม เนี่ย นะครับ จะเป็นหลังจะเป็น9ราชการนะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่14นะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15ก็จะเป็นพระกิ่งครับผม นี่องค์นี้จะเป็นพระกิ่ง รายการที่15องค์นี้กิ่งไม่ดังนะ กิ่งไม่ดังแต่ได้เนื้อหาเก่าๆนี่ดูดิ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่15นี่ครับ นี่นะ นี่200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปี36อ่ะ การไฟฟ้านี่ การไฟฟ้านะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับ นี่ครับเป็นปี36นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่17ครับผม นี่ จะเป็นพระกิ่งรายการที่17องค์นี้กิ่งดัง นี่ครับ รายการที่17นะครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่17นี่200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระของขวัญปากน้ำรายการที่18องค์นี้เลี่ยมเปิดหน้ามาด้วยนะพี่นะ นี่ดูหน้าตาสวย นะครับ ในองค์นี้รายการที่18นะครับผม นี่เป็นรุ่นพระไตรปิฎกนะครับ นี่ นะครับรุ่นพระไตรปิฎก นี่นะครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่19นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิม นี่นะครับ รายการที่19นี่200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นรายการที่20ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วครับผม นี่ เหรียญหลวงปู่แพ้วรายการที่20นี่นะครับ นี่ครับ รายการที่20ครับผม นี่200 บาทรายการที่20ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่21ครับผม นี่ จะเป็นหลวงปู่อะไรนะหลวงพ่อ ชมเหรอหรืออะไรเนี่ย นะครับ รายการที่21นะครับ นี่นะครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นพ่อปานครับผมรายการที่22จะเป็นพิมพ์หนุมานนะครับ นี่ เป็นพิมพ์หนุมานนะครับผมรายการที่22นะครับ นี่มีผงนะ นี่มีผงอยู่นะครับนี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่22นะครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงรายการที่23นี่ครับล็อกเก็ตเก่าๆเลยนะ นี่ รายการที่23นี่ครับล็อกเก็ตหลวงปู่สวงด้านหลังก็จะเป็นยันนะยันและมีตะกรุดนะครับนี่ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่23นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระสมเด็จครับผมรายการที่24นี่ดูดิผมแกะให้ดูเลยนะ โอ้โห เดี๋ยว ออกได้ไหม แป๊บหนึ่งนะพี่นะทำไมดึงออกไม่ได้ โอ้ เดี๋ยว ทำไมเอาออกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะทำไมเอาออกไม่ได้ประเด็น เราออกไม่ได้อะพี่นะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกแล้วก็ส่องให้ละกันนะ ผมไม่อยากงัดกรอบเขาเลย เดี๋ยวผมเปิดหน้าแล้วส่องให้ดูเนื้อหากันก่อนนะพี่นะ เนี่ย นะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะองค์นี้รายการที่24นะครับผม นี่ ผมออกได้แค่นี้นะ นี่ ทำไมอ่ะผมไม่กล้างัดเลย เนี่ยครับ เอาเป็นว่าเอาออกแค่นี้แล้วกันนะพี่นะ <laughs> เอาออกแค่นี้แล้วกัน รายการที่24นะครับผม ใส่อันนี้คืนมาให้ก่อน นี่200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นเหรียญพ่อคูณครับผมปี37รายการที่25เอาไม่ออกโอ้ยฝาหลุด นี่ครับ นี่ครับ รายการที่25ครับผม นี่ปี37นะครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นพระหูยานรายการที่26ครับผม นี่นะครับ เป็นพระหูยาน นี่ รายการที่26นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่26 ต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็นเหรียญหลวงปู่เจียมนะครับ นี่ครับ เป็นปี2539นะครับ ครับ หอการค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่รายการที่27พร้อมถูกเขาใส่ถุงซีลอย่างนี้ไว้นะผมไม่เอาออกแล้วกันนะให้ไปแบบนี้เลยแล้วหลังจะเป็นหลวงปู่ธรรมรังสีนะ นี่ปี2539นะครับผม <coughs> นี่ครับผม200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นสมเด็จขาโต๊ะรายการที่28องค์นี้ด้านหลังจะเป็นหนุมานแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่รายการที่28แล้วหลังจะเป็นหนุมานแบบนี้นะครับผม นี่หนุมานเชิญธงนะครับ นี่นะครับ200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับผมรายการที่29นี่ สมเด็จหลวงพ่อแพร นี่จะมีตะกรุดนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ ตะกรุดด้านบนนะ นี่จะ แล้วก็ตะกรุดด้านล่าง2ดอกแบบนี้เลย มีดอกเดียว อีกดอกนึงไม่เห็นนะ <laughs> นี่อันนี้มีดอกนึงตรงฝั่งนี้ไม่เห็นนะพี่นะเนี่ย แล้วก็จะมีอันนี้หน่อยนึงนี่เห็นไหม ตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นแพร9,000นะครับนี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรแพร9,000นี่ นะครับดูเนื้อหามวลสาร แน่นๆแบบนี้เลยนะ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นพระลีลาองค์นี้เขาว่าเป็นพระลีลาหลวงพ่อโบ้ยนะผมอันนี้ผมคงไม่มั่นใจนะพี่นะได้มาแบบนี้เลย รายการที่30เนี่ย เขาบอกว่าเป็นพระลีลาหลวงพ่อโบ้ยนะ ลองพิจารณาดูกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อน นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อน นี่ครับ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ